สำหรับคนที่กำลังฝึกพินชาอยู่ฝึก handstand อยู่แล้วก็ไม่มีแรงเบรกค่ะ เวลาที่เราจ้ำมาแล้วหงายหลังนะหลายคนเนี่ยกลัวล้มเพราะว่าจ้ำทีไรหงายหลังทุกทีเลยนะก็ตัวนี้จะช่วยได้ค่ะก็คือการฝึก Jump Forward อุปกรณ์ที่ใช้นะคะบล็อกสองก้อนหรือว่าบล็อกหนึ่งคู่นั่นเองนะคะเราจะต้องใช้บล็อกที่ไม่นุ่มเกินไปนะคะวางมือแล้วถนัดนะส่วนคนที่มีเสื่อโยคะนะคะมีปัญหาเรื่องเจ็บข้อมือเนี่ยก็ต้องมาเช็คว่าเสื่อของเราเนี่ยมีความหนึบมือไหม ลองไป test โดยการวางมือก่อนนะคะถ้าสมมติว่าเราวางมือแล้วถนัดนั่นแปลว่าเสื่ออันนั้นเหมาะกับมือเราค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราวางมือไม่ถนัดเราก็จะเจ็บข้อมือหรือมันจะลื่นค่ะแล้วการเบรกมันก็จะเบรกไม่ได้นะวันนี้นะคะก็อยากจะเน้นเรื่องของการฝึก Jump Forward ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าการฝึก Jump Forward เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเบรกในท่าพินชา handstand แล้วก็ headstand ได้หัวไหล่แข็งแรงค่ะสะบักก็จะแข็งแรงมากขึ้นเราสามารถสอดแทรกการฝึกตัวนี้ ในการฝึกไหว้พระอาทิตย์ทุกครั้งแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะฝึกเน้นแต่ Jump Forward ก็คือใช้บล็อกแล้วก็ลองฝึก Jump Forward ดูค่ะก็ jump ไป jump มาเงี้ยประมาณยี่สิบรอบแล้วก็จะแข็งแรงขึ้นเมื่อเราไปเข้าคลาสโยคะหรือฝึกตามคลาสโยคะนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้บล็อกอีกต่อไปนะเราก็วางบล็อกไว้ข้างๆเพราะว่าเราคล่องแล้วถนัดแล้วนะคะแต่ว่าการใช้บล็อกเนี่ยคือเทคนิคในการที่เราเอาไว้ฝึกเองเป็นท่าๆค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องวางบล็อกก่อนนะคะบล็อกจะต้องวางกว้างเท่ากับช่วงของหัวไหล่จากนั้นเนี่ยเราจะวางมือลงไปที่บล็อกถ้าคนที่มือเล็กๆนะคะมือเล็กๆเนี่ยวางให้เต็มบล็อกแบบนี้นะแต่ถ้าสมมติว่ามือใหญ่ๆนะคะก็นิ้วโป้งควักในนิ้วก้อยควักนอกกดส้นมือแน่นๆกระชับมือแน่นๆนะคะเวลาที่เราย่อเข่านะพยายามงอเข่าเข้ามาติดอกไว้เหมือนนาวาสนะเหมือน chair pose นะคะก็เพื่อที่เราจะใช้ใช้แรงของขาในการสปริงสะโพกชิ้นใหญ่ๆของเราเนี่ยให้ให้ลอยเบาขึ้นค่ะ วางบล็อกลงมานะคะความกว้างเท่ากับช่วงของหัวไหล่ของเราพอดีเลยจากนั้นเนี่ย กดมือให้กระชับก่อนนะลองเช็คดูเมื่อเราวางมือกระชับแล้วเช็คแล้วดีแล้วนะคะ downward facing dog จาก downward dog นะคะโด่งก้นสูงๆเลย look forward ตามองมาบริเวณที่เราจะวางเท้าลงนะสมมติว่าเราอยากจัมป์แบบง่ายๆนะคะก็ครึ่งทางวางไว้ตรงกลางระหว่างมือกับเท้านะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะกระโดดแล้วให้มันเสถียรหน่อยก็มาตรงกลางระหว่างบล็อก หรือตรงสันขอบบล็อกนะถ้าสมมติว่าวางตรงกลางระหว่างบล็อกเนี่ยมันจะยากมากนะคะแล้วก็ประมาณ ขอบบล็อกนะคะจุดที่เราจะวางเท้าเป็น forward bend นั่นเองนะคะ เขย่งเท้า ย่อเข่า จากนั้นนะคะ งอเข่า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 ให้ต้นขาหน้าขาใกล้ๆชิดติดสะโพกโด่งก้นสูงๆมือผลักพื้นมือผลักพื้นไว้นะคะหายใจออกย่อหายใจเข้าจ้ำตุ๊กนะคะแล้วก็จ้ำมาหาระหว่างบล็อกตรงนี้นะคะและก็จ้ำกลับ ทำแบบนี้นะคะพร้อมๆกันทั้งหมด สิบครั้งค่ะแรกๆเนี่ยไม่ต้อง perfect นะว่าแบบจะต้องลอยเบากลางอากาศขอให้เรารู้สึกว่าเราจ้ำไปกับสิบรอบถนัดด้วยกันนะคะเริ่มกันเลยค่ะวางมือลงที่บล็อกอ้อถ้าสมมติว่าคนที่ไม่มีบล็อกนะคะก็ไม่ต้องใช้บล็อกนะเป็นที่พื้นแทนนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากง่ายขึ้นก็ใช้บล็อกค่ะ จากนั้นนะคะ downward facing dog ขย่งเท้าย่อเข่า look forward กดมือแน่นๆนะ jump และก็ jump กลับนะคะ อีกเก้ารอบนะคะหายใจออกยก jump และก็ jump กลับนะ หายใจออกยก jump และก็ jump กลับ หายใจออกยก jump และก็ jump กลับ ย่อ jump และก็ jump กลับ สำหรับคนที่เวลาที่จัมป์นะคะ ถ้าสมมติว่าเท้าไม่ได้ลอยสูงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้มือผลักพื้นนะพยายามใช้มือผลัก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 ให้แขนเหยียดตรงๆเข้าไว้บิดข้อพับแขนเข้ามาทางด้านในนะคะเหลืออีกหกรอบค่ะ วางมือลงที่บล็อก หายใจออกเยอะ look forward look forward และก็ jump <laughs> jump กลับนะคะเหลืออีกห้าครั้งนะคะหายใจออกย่อ jump jump กลับ เหลืออีกสี่ ย่อ jump jump กลับ ย่อ jump jump กลับ เหลืออีกสองนะคะย่อ jump แล้วก็ jump กลับ รอบสุดท้ายนะคะย่อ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 โด่งก้นย่อ jump แล้วก็ jump กลับ เจอกันที่ท่า off fold นะคะยืดข้อมือหลังฝ่ามือวางลงที่พื้นหลังฝ่ามือวางลงที่พื้น ยกขึ้นลง ยกขึ้นลงเอียงขวาซ้ายเอียงขวาซ้ายเอียงขวาซ้าย เวลาที่เรา jump forward นะคะสมมติว่าเราอยากให้การจัมป์มันง่ายขึ้นก็คือเราต้องหัดยืดขาค่ะ เราสามารถที่จะยืดในท่าหนุมานหรือว่าฝึกยืดในท่า forward bend ได้